จะเป็นดวงคุณภรภิรดีนะคะดูซิว่า ระหว่างดวงคุณพรกับดวงผู้ใหญ่บ้าน ใครจะดวงดีกว่ากันนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ดูเพื่อเป็นแนวทาง นะ คนเชื่อก็ฟังไม่เชื่อก็ไม่ต้องฟังก็แค่ผ่านนะจ๊ะ และพอได้เปิดผ้าม่านกั้ง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนกเขินเขินมาเชิญกันอยู่เทิง หาน ป้อนเชิญกัน อยู่เทิง หาน ว่าซาน สะอ้อนหนุ่มสาวยุคใหม่หัวจิตหัวใจ ทิ้งเชื้อเผ่าพันธุ์ อะไรนี่ล่ะ โอเค โอ้ปังพี่น้องค่ะถ้านับจากดวงคุณภรภิรดี คือผ่านค่ะ เดือนนี้ก็ปังพอนะ เดือนนี้ก็ปัง และจะได้ข่าวดีโอ้ยมึงตายแน่เลย อีเก็บเก็บ <laughs> นะคะ อย่าหาว่าแม่ออกหน้าออกตาได้พี่น้องเด้อนะคะที่ผ่านมาเนาะคุณพรวิดีก็น่าจะไปทำบุญมาแล้วหรือไปแก้บนมาแล้วคุณพรวิดีบ้านอยู่ใกล้น้ำนะคะแม่มองว่าบ้านคุณพรวิดีบ้านอยู่ใกล้น้ำ อนาคตจะได้ไปแก้บนด้วยค่ะ ไปแก้บนมาแล้วไปทำบุญมาแล้วและก็บนมาแล้วและจะมีความสำเร็จจะยังไงก็ไปแก้บนนะคะคุณภรภิรดีนี่คือตำแหน่งงานทรงพลังเนาะคุณภรภิรดีเขาเป็นคนที่สวยเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ผู้หญิงคนนี้เป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแนวนอนบ่ได้ค่ะบางครั้งก็มีโลกส่วนตัวสูงเป็นคนเก่งคิดได้คิดดีแต่บางครั้งก็ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะความรักเส้นทางความรักของคุณภรภิรดีนั้นไม่ได้สมบูรณ์ราบรื่น เขาเรียกว่า ไม่ได้เกิดมาเพื่อสมหวังในเรื่องของความรัก เขาเกิดมาเพื่อสร้างสมบารมี หรือเป็นดวงนางฟ้าตกสวรรค์ก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าดวงเทวดานางฟ้าตกสวรรค์ หรือเกิดจากการบำเพ็ญเพียรนะคะ อดีตชาติอาจจะเป็นแม่ชี หรืออาจจะเป็นหลวงปู่ อาจจะเป็นพระก็ได้ เพิ่นเกิดมาเพื่อสร้างสมบารมีเฉยๆ เพราะนั้นความรักจึงไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่เนาะ โอเค เราจะไม่โฟกัสเรื่องตรงนั้นมาก คุณพรวิดีเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่บางครั้งเขาก็ไม่เชื่อ บางครั้งคุณพรก็ฝืนชะตา ทำให้โดนทำโทษ ทำไมจึงมีเหตุที่ปวดหัวในวันนี้ เขารู้อยู่แก่ใจว่าอีแกบแกบหรืออีคางคกเนี่ยมันเป็นคนไม่ดี แต่ความที่ว่าลางเนื้อชอบลางยา เขารู้แต่เขาก็อยากลองว่ามันในจิตลึกๆที่เตือนมาครูบาอาจารย์เตือนคุณพรก่อนหน้านี้ มันใช่ไหม คุณพรก็ไม่เชื่อ กลับมาเชื่อคนอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด เนาะ นะคะ การเงินนะคะ แม่มองว่าคุณพรก็เป็นคน ขี้เหนียวเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นเป็นคนเก็บเงินเก่งเพิ่นเป็นคนบ่คนใส่ใจดอกจ้ะเป็นคนขี้เหนียว เป็นคนที่ประหยัดนะคะรู้จักกินรู้จักใช้ และแม่มองได้พูดได้เลยว่า ปังค่ะ งานของพรบต่อให้พายุจะแรงสักแค่ไหนเขาก็จะปัง เพราะดวงคุณพรมาแล้วในตำแหน่งคำว่างานนะคะ แล้วก็คุณพรพิรดีจะได้ข่าวดีไม่ว่าจะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ต่อให้มีเรื่องมีราวยังไงก็แล้วแต่พรบจะต้องชนะค่ะ เขาจะได้ข่าวดีแม่มองว่าถ้ามีคดีความนี่คนลูกมึงอย่ามาว่ามาแซวกูเด้อ ไอ้พวกที่ไม่เชื่อในชอบมากระแนะกระแหนแม่นะ มึงบ่เชื่อมึงก็อยู่ซื่อๆให้คนเขาเชื่อฟังเข้าใจบ่ นะคะ คุณพรพิดีถ้ามีคดีความหรืออะไรกันแล้วแต่ หรือ เขาจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินแบบนี้ค่ะ ถ้ามองตรงนี้แล้วไม่ว่าจะงานหรือการเงินโชคลาภคุณพรพิดีกะจะได้ข่าวดีทั้งหมด ในตำแหน่งงานและตำแหน่งโชคลาภมาแล้วค่ะ เรื่องงานถ้าถามว่าเรื่องคดีความอะไรชนะได้เงินค่ะได้เงินค่ะ คือจะได้เงินเรื่องงานด้วย และจะมีโชคเข้ามาด้วยค่ะ อีหลี นะคะ ในครอบครัวเนาะจะมีการเดินทางไกลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณพรนะ ท่านคือเทพกวนอู ทุกคนจะตะลึง ทุกคนจะมองว่าคุณพรเขาคือพญานาคใช่ไหม อันนี้แล้วแต่ คำว่าพญานาคทุกคนก็นับถือท่านนั่นแหละ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุณพรภิรดี เทพแห่งสงครามนามว่าเทพกวนอูนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้บอกให้เชื่อนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย แม่หมอหญิงมีหน้าที่อ่านตามไพ่ ส่วนสามีนะคะ <laughs> สามีระวังสงครามนะคะ สามีก็คือใจร้อนนะ ท่านผู้ใหญ่บ้านหรือสามีนี่ ท่านใจร้อนนะ ให้ระวังสงคราม ไม่ต้องระวังหรอกสงครามมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ เราก็ต้องรู้ว่าอะไร นี่คือโชคชะตา ไพ่ของคุณพรภิรดีแม่บอกได้เลยว่าแม่ไม่ห่วง ถ้าเขามีคดีความเขาก็ชนะ และเขามีโชคมีลาภด้วย งานเขาปังค่ะ ยิ่งเรื่องนี้กระจายข่าวออกไป คนยิ่งจะเอ็นดู คนยิ่งสงสารและเขาจะช่วย support สนับสนุนวงเพชรลำเพลิน เพชรลำเพลิน ก็มีแสงแห่งเทพแห่งจันทร์ ส่วน สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสงแห่งองค์สุริยเทพ สองพี่น้องเขาล้วนแต่มีแสงจากเบื้องบนทั้งนั้น ทำไมแม่จึงบอกเอ้ยขนลุกเอ้ยขนลุกเอ้ย <laughs> ขนลุกอีกแล้วกับพี่น้องค่ะ ทำไมแม่จึงบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแสงจากองค์สุริยเทพ แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา ฮักเฮาบอกคือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแวว น้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาเต็ม บอกลาหัก กันเฮ้ยพูดแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ ทีนี้แสงแห่งเทพแห่งจันทร์ คือใคร นั่นนี่ละ แสงจันทร์เพชรพันล่านี่ละ <laughs> อีหลี <laughs> บ่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ทำไมวันนี้จึงเกิดความวุ่นวาย เพราะคุณพรเพิ่นเป็นคนดื้อ เพิ่นบ่ค่อยฟังคำเตือนของแม่หญิงนี่ เตือนตั้งแต่ที่แรกแล้ว อย่าไปยุ่งกับอีแกบแกบ สักวันหนึ่งมันจะทำให้พลพเดือดร้อน มันผิดที่ไหนแม่เคยพูดไว้แล้ว ไปย้อนดูคลิปเก่าๆเด้อ บ่แม่นซ้ำเติมดอกว่า แม่ก็ได้มีส่วนร่วมในวันนั้น กูจึงต้องมาช่วยพลพในวันนี้ ทั้งพี่ทั้งน้องนั่นแหละ ถ้าพลพไม่ใช่พี่ชายของบอส แม่หญิงก็บ่อยากมายุ่งนะคะ มันคือโชคชะตาละละ เนาะ สรุปให้ ดวงคุณพรพิรดี ตำแหน่งงานโชคลาภข่าวดี คุณพรดวงเขามาดีกว่าผู้ใหญ่บ้านอีก ผู้ใหญ่บ้านดวงท่านจะเปิดเดือนหน้านุ่น หลังวันที่ 20 กุมภา ผู้ใหญ่บ้านก็จะปังเช่นเดียวกัน แต่เดชะบุญ ณ วันนี้ดวงคุณพรพิรดีมาแรงกว่า จึงได้เกื้อหนุนวงเพชรลำเพลิน ให้ทรงพลัง จะมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร มันจะไม่ทำลายเพชรลำเพลินได้ เขาจะชนะทุกคดีค่ะ คอนเฟิร์ม ว่าซั่น สวัสดีค่ะ